งานระบบสุขาภิบาลนะครับ จะเป็นท่อน้ำดีเนี่ยส่วนมากแล้วผมจะไม่เดินนะครับ ไม่เดินในพื้นนะครับ เพราะว่าเวลาซ่อมงานต้องสกัดพื้นนะครับ สกัดเหล็กโครงสร้างเกิดความเสียหายกระทบกับโครงสร้างความแข็งแรงได้นะครับ ผมก็จะทำการเดินเหนือฝ้าเพดานนะครับนี่ครับการเดินเหนือฝ้าเพดานนะน้ำดีขึ้นชาร์ปมานะครับนี่เห็นไหมครับเราก็เดินนะครับเดินน้ำดีในผนังถ้าเกิดมันแตกมันรั่วโอกาสแตกรั่วมีไหมโอกาสแตกและรั่วมีครับผมโอกาสแตกและรั่วมี เพราะฉะนั้นการที่เราเดินนะครับเดินเหนือฝ้าเพดานลงมานะครับ ก็เดินท่อในผนังนะครับ ในผนังนั้นเวลาเราจะเก็บงานมีการซ่อมท่อแตกท่อรั่วเราก็ซ่อมได้ง่ายนะครับ ก็ทำการสกัดนะครับ สกัด มันไม่มีเหล็กนะครับ ก็สกัดเปิดเท่าที่ซ่อมได้และก็ทำการก่อปิดนะครับก่อปิดทำแล้วก็ปิดกระเบื้องหรือปิดด้วย finishing อื่นๆ ที่เราต้องการได้เลยนะครับ ผมมันก็จะง่ายใช่ไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับ ผมจะเดินลักษณะแบบนี้นะครับผมเดินให้ดูงานโครงสร้างนะครับงานนี่ครับผมก็จะเดินลักษณะของผมแบบนี้นะครับ เดินขึ้นมานะครับ ผมนี่ก็งานโครงสร้างนะครับนี่เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านลักษณะแบบนี้นะครับ บ้านชั้นครึ่งเป็นบ้านชั้นครึ่งครับ สวยๆนะครับ ผมเราก็จะให้ดูกันนะครับ เต็มๆนะครับ ลองดูที่ว่ามี ผนังชั้นรอยผนังชั้นผนังนะครับ ดูนะครับนี่ประตูหน้าต่างนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ครับ นี่ครับผนังแล้วก็ดูเอาหลังคาออกไหมลองดูหลังคาไหมดูหลังคานะครับ หลังคาเสร็จนี่มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คอมไบกับงานโครงสร้างเราสามารถปิดตาและก็จะมองเห็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่เดินได้เลยครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว clean out สำหรับทำความสะอาดนะครับผมอันนี้เป็นบออาจจะเป็นบอดักกลินนะครับบอดักกลินผมไม่ใส่ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ไว้ตัวนี้นะฮะบอดักกลินครับผมยังไม่ได้ต่อไว้นะครับผมอันนี้อาจจะต่อชาร์ปต่อเว้นขึ้นไปต่อท่ออากาศนะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเดินอยู่ประมาณนี้ครับผมลองดูนะครับเป็นแนวทางนะครับ ว่าเราจะเดินนะครับจะเดินจากตัว เดินในพื้นหรือจะเดินใน ผนังลองสังเกตดูลงจากฝ้าลงมานะครับ ตามผมแล้วก็จะเดินในผนังนะครับ จะไม่เดินท่อน้ำดีในพื้นนะครับ ถ้าเป็นท่อน้ำทิ้งก็ได้นะครับ เพราะไม่มีแรงดันโอกาสรั่วมันน้อยนะครับ แต่ท่อน้ำดีนั้นมีแรงดันนะครับ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ผมฝากไว้ให้คิดครับผม